ทีเด็ดฟุตบอลกับโก๋บิ๊ก เน้นชัดจัดเต็มคู่เด็ดประจำวัน
บอลกับทัศนะบอลเต็งโกบิ๊กวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 มีรายการฟุตบอล AFC คัพ 2022-2023 รอบ 3 แมตช์การแข่งขันเอ็กซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลวันเวลาทำการแข่งขันคืนวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 เวลาตี 3 สนามคาสซามสเตเดียม เจ้าถิ่นณเวลานี้อยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนลีกวันผลงานของทีมในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ 5 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ไปถึง 2 เกมด้วยกัน ล่าสุดก็ย่ำแย่พ่ายคาบ้านตัวเองให้กับเอ็กซ์เรเตอร์ 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และสภาพทีมในการลงทำศึกครั้งนี้จะยังไม่มีไคโจเซฟแซมบลักด็อกรวมทั้งมาร์คัสบราวน์ที่บาดเจ็บทั้งหมดไม่สามารถลงช่วยทีมได้แน่นอน ส่วนบรรดาแกนหลักๆคนอื่นๆ ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมแต่อย่างใดพักพลปืนใหญ่ทีมเยือนเวลานี้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยฟอร์มการเล่นทีมในช่วงที่ผ่านมาก็ยังถือว่าร้อนแรงอยู่ในลีก 3 เกมล่าสุดชนะ 2 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร แต่ทว่าเกมที่แล้วสะดุดเล็กน้อย เมื่อทำได้แค่เจ๊ากับนิวคาสเซิล1-1 ในบ้านของตัวเอง และความพร้อมในการฟาดแข้งแมตช์นี้จะยังจะหมดสิทธิ์ใช้งานกาเบรียลเซซุสกับริสเมสสันที่บาดเจ็บพักยาว แต่ทีมก็มีข่าวดีเมื่อเอมิสมิธโลตัวรุกคนสำคัญหายบาดเจ็บแล้ว และมีลุ้นในการลงสนามนัดนี้ด้วย ส่วนแกนหลักคนอื่นๆ ไม่มีปัญหาเพิ่มเติมแต่อย่างใดสำหรับวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าถิ่นก็หวังเซอร์ไพรส์ล้มทีมยักษ์พรีเมียร์ลีกให้ได้ เนื่องจากการได้เล่นในถิ่นที่มีเสียงเชียร์เต็มสนาม แต่ทว่าเมื่อมองศักยภาพทีมโดยรวมตัวนักเตะและฟอร์มการเล่นแล้วก็ต้องบอกว่าอีฟอร์ดยังเป็นรองค่อนข้างเยอะแม้ว่าอาร์เซนอลจะมี rotation นักเตะเกือบยกแต่ทว่าตัวสำรองหรือดาวรุ่งที่ลงมาคุณภาพก็ยังเหนือกว่าพอสมควร รูปเกมเจ้าถิ่นน่าจะสู้ได้แค่ในช่วงแรกๆ แต่ทว่าเมื่อบดกันไปมาตลอดเกมก็ยังมั่นใจว่าคุณภาพที่เหนือกว่า อาวุธการเข้าที่หลากหลายกว่า ก็น่าจะช่วยให้ปืนใหญ่บุกมาชนะได้ไม่ยาก แต่อาจจะไม่บุกมายิงชนะขาดลอยถล่มทลายแต่อย่างใดและผลสกอร์ที่คาดเอ็กซ์ฟอร์ดพ่ายอาร์เซนอล2-0โกบิ๊กฟันธงครับผม
และถ้าหากท่านใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ทีเด็ดบอลเต็งของโกบิ๊กก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ